อ่ะนะทีนี้ ในนี้อาจจะมีบางคนเนาะอาจจะ เอ่อไม่เข้าใจในเรื่องของบอกว่ารู้ตัว รู้ตัวเรานะ หลวงพ่อมีเคสยกตัวอย่างนะ อันเนี้ยก็เคยใช้มากับ เขาเรียกว่าพูดแล้วก็แสดงให้ญาติโยมหลายคนฟังมาแล้วล่ะ บางคนเข้าใจมากเลยแล้วก็บอกคือมันพลิกเลยอ่ะจากความที่แบบรู้ตัวไม่เป็นก็ทำให้รู้ตัวเป็นขึ้นมานะ หลวงพ่อเคยยกตัวอย่างอย่างที่อยู่ อย่างอยู่ที่สุกโตเนาะบางทีหลวงพ่อก็ เวลาแสดงธรรมหรืออะไรหลวงพ่อก็ทำแบบบางทีก็แปลกๆเหมือนกับคนอื่นเขาไม่ทำแต่หลวงพ่อจะทำอ่ะ เพราะว่าสิ่งทำไมหลวงพ่อทำเพราะว่ามันเกิดปัญญาและมันเกิดความเข้าใจ นะหลวงพ่อก็เลยมาบอกต่อเช่น ปกติเวลาแสดงธรรมเนาะที่วัดก็ต้องเปิดไฟเป็นปกติเปิดไฟให้สว่างเป็นปกติ หมายความว่าผู้พูดนั่งอยู่ตรงไหนผู้ฟังก็เห็นเห็นผู้พูดอยู่อย่างเงี้ย แต่มีคราวหนึ่งหลวงพ่อบอกปิดไฟให้หมดเลยปิดไฟให้หมดนะ เพื่ออะไรเพื่อจะชี้ให้เห็นสภาพธรรมะที่มีอยู่ในขณะนั้นน่ะว่ามันมีอะไรบ้างยังไงนะ ทีนี้ตอนนี้ถ้าสมมติว่าหลวงพ่อพูดแบบนี้นะ โยมลองดูนะหลวงพ่อพูดแบบนี้เอาสมมติว่าไม่ใช่เป็นเรื่องที่หลวงพ่อเทศที่วัด แต่หลวงพ่อยกตัวอย่างว่าทุกคนเนี่ยที่อยู่ในห้องในบ้านเนี่ยตอนนี้ก็ได้นะตอนนี้เปิดไฟอยู่นะ รับรู้ได้ไหมว่าตอนนี้ ขณะเปิดไฟเนี่ย เราก็จะเห็น เห็นสิ่งที่อยู่นอกตัวเราอาจจะเห็นโต๊ะเก้าอี้เห็น เห็นอะไรต่างๆนะที่อยู่เฉพาะหน้าตรงนั้นน่ะนะเราเห็นหมดแหละ แต่พร้อมกันนั้นเนี่ย หลวงพ่อก็จะบอกว่าในขณะที่เราเนี่ย กำลังเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยที่อยู่เฉพาะหน้า มันก็รู้ด้วยนะหรือว่าจะใช้คำว่าเห็นก็ได้ เช่น เห็นว่าเราก็อยู่ในห้องตรงนั้นแหละนะเรามีตัวเราอยู่ เราเป็นผู้เห็น สิ่งที่อยู่นอกตัว แต่ขณะเดียวกันเนี่ยมันก็รู้ได้อยู่แก่ใจเลยอะนะก็คือรู้ ว่ามีตัวเราอยู่ตรงนั้นแหละนะ หลวงพ่อก็จะชี้ให้เห็นว่าสิ่งที่ถูกเห็นเนี่ย มันก็เป็นสภาพธรรมะที่มีอยู่ แล้วตัวเราที่อยู่ในห้อง เนี่ยที่ห้องกำลังเปิดไฟอยู่นะมันก็มีอยู่เหมือนกัน ตัวเรานี่ก็เป็นสภาพธรรมะอย่างหนึ่งเหมือนกันเพราะมีมีอยู่ แต่อีกสิ่งหนึ่งไงสิ่งนี้ที่ที่คนเขารู้ยากหรือว่ารู้ไม่เป็นรู้ไม่เข้าใจเลยหลวงพ่อก็จะบอกอย่างนี้ว่า นอกจากมีสิ่งที่ถูกเห็นคือพวกสิ่งที่อยู่นอกตัวเราแล้ว แล้วตัวเรา นะก็เป็นสิ่งถูกเห็นเหมือนกัน ตรงนี้แหละจะชี้บอกว่าในปัจจุบันเนี้ย มันมีธรรมชาติที่เห็นตัวเราอยู่ ทำไมจึงพูดว่ามีธรรมชาติที่เห็นตัวเราก็เพราะ เห็นอยู่จริงๆไงเนี่ยว่ามีตัวเราอยู่จริงๆขณะปิดตานะมันก็ยังเห็นได้ว่ามีมีตัวอยู่ ตัวอาจจะกำลังนั่งหรืออาจจะกำลังนอนนะ ตัวเราก็เป็นสิ่งถูกเห็นถูกรู้หมดเลย ตรงนี้เลยชี้บอกว่า ไอ้ธรรมชาติที่เห็นตัวเราเนี่ยธรรมชาตินี้เนี่ยเป็นธรรมชาติที่หลุดพ้นไปแล้วจากตัวเรา นี่ไงตัวเนี้ยคือเป็นสภาพที่มันพ้นไปจากความทุกข์คือพ้นไปหมดเลย สิ่งใดที่มีอยู่ในตัวเราที่ปรากฏได้นะไม่ว่าจะเป็นส่วนเป็นรูปธรรม หรือว่าเป็นเวทนาความรู้สึกเจ็บความรู้สึกไม่สบายกายนะหรือว่าเป็นเรื่องของเอ่อ ที่เป็นนามธรรมไม่ว่าจะเป็นความคิดเป็นความรู้สึกอารมณ์ต่างๆที่มันอยู่ในตัวเราเนี่ยล้วนแต่เป็นสิ่งถูกรู้ถูกเห็นหมดเลยนะตรงนี้ทำให้แบ่งแบ่งฟากนะแบ่งฟากก็คือว่า ฟากที่เป็นตัวเราที่เป็นสิ่งถูกเห็นเนี่ยอันเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นฟากสังขารทั้งหมด หรือจะเรียกว่าเป็นฟากโลกิยะก็ได้นะเป็นเรื่องโลกโลกเป็นเรื่องโลก แต่ธรรมชาติที่เห็นตัวเราเนี่ย นะตรงเนี้ยมันก็เข้าใจได้ชัดเจนเลยว่ามันอยู่อีกฟากหนึ่ง อันนี้พูดเพื่อให้เห็นภาพนี่นะ มันอยู่ฟากที่ไม่ปรุงแต่งเป็นฟากที่ไม่ ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายอ่าถ้าพูดถึงเรื่อง ความแก่เจ็บตายใช่ไหมมันก็อยู่ในฟากตัวเรา ว่าตัวเราเนี่ยมันมีความเกิดเกิดมาแล้วแล้วก็มีความแก่ นะแก่ขึ้นทุกวัน แล้วมีความเจ็บก็เจ็บปวดทุกวันแล้วก็มีความตายสุดท้ายก็คือแตกสลายทำลายดับตายหมด แต่ธรรมชาติที่รู้เราเป็นฟากที่ไม่ตายไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บและก็ไม่ตายนะ ตรงนี้เพราะนั้นมันเป็นฟากเขาเรียกว่าฟากโลกุตตระธรรมโลกุตธรรมโลกุตตระอืมโลกุตตระธรรม เป็นฟากที่พ้นไปแล้ว เพราะนั้นธรรมะเนี่ยถ้าเข้าใจเรื่องนี้มันไม่ต้องไปคิดค้นหาที่ไหนแล้วมันก็เพียงเข้าใจว่าเพียงแค่รู้ตัวเรา นะมันก็ชัดเจนแล้วว่ามันพ้นทุกข์ในปัจจุบันก็หมายความว่าถ้ารู้ตัวเราในปัจจุบันมันก็พ้นทุกข์ในปัจจุบันนะ ถ้ารู้อย่างแจ่มแจ้งนะไม่ไม่มีข้อสงสัยแล้วแจ่มแจ้งจริงๆแล้วเห็นแจ้งอยู่อันเนี้ย ก็เรียกว่า เข้าถึงแบบคือ หมดหมดที่จะแสวงหาอะไรที่มากไปกว่านี้แล้วหมดแล้วเพียงแต่หลักของมันก็คือรู้ตัวเราอยู่เรื่อยไปตัวเราจะเดินจะนั่งจะนอนก็รู้เรื่อยไปแค่นี้มันเป็นรู้แจ้งขณะที่รู้แจ้งมันก็ไม่มีทุกข์คือมันพ้นทุกข์แต่สิ่งที่ถูกรู้นะมันก็ยังเป็นทุกข์เหมือนเดิม คำว่าเหมือนเดิมคือ มันเป็นเพราะว่ามันเป็นเอ่อมันมีสภาพทุกข์อยู่ในตัวใช่ไหมมันเป็นตัวทุกข์อ่ะ ก็หมายความว่าตัวเราที่เป็นสิ่งถูกรู้เนี่ย ยังมีทุกข์เจ็บทุกข์ปวดทุกข์เมื่อยทุกข์หิวทุกข์ร้อน นะแล้วก็ในใจมันก็จะมีความ อาการต่างๆมันก็อาจจะเกิด เกิดขึ้นได้ถ้ามีเหตุปัจจัยนะรวมความแล้วเนี่ยในฟากเนี่ยฟากที่เป็นตัวเราเนี่ย มันก็เป็นปกติของมันคือมันเคยมีอย่างไงก็ไม่ได้หายไปไหนถ้ามีเหตุปัจจัยมันก็ต้องย่อมมีอยู่ แต่ฟากที่ไม่ตายเนี่ยมันเป็นความไม่มีเป็นความไม่ปรากฏ ไม่มีอะไรอ่ะเป็นความไม่มีก็คือไม่มีทุกข์ไม่มีสุขไม่มีกิเลสไม่มีตัณหาไม่มีความเศร้าหมองไม่มีอะไรหมดเลยเนี่ยเป็นความไม่มี แต่ความไม่มีเนี่ยมันก็มีนะมีความไม่มีถ้าพูดไปแล้ว ทีนี้ถ้าเห็นตามอย่างนี้ มันการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันจะแคบลงแล้วไม่เคว้งคว้างแล้ว ไม่ต้องไปค้นหาที่ไหนแล้วเพียงแต่ให้เห็นแจ้งกับตัวเองอยู่ตรงเนี้ย ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็เห็นแจ้งอยู่เห็นแจ้งอยู่กลายเป็นว่าเราไม่ต้องเข้าสำนักปฏิบัติไม่ต้องไปอะไรแล้วเพราะจะอยู่ที่ไหนมันก็เห็นแจ้งจะอยู่ที่บ้านก็เห็นแจ้งตัวเราจะอยู่ระหว่างทางก็เห็นแจ้งต่อตัวเราจะเข้าสำนักก็เห็นแจ้งต่อตัวเราเพราะฉะนั้นจะอยู่ที่ไหนที่ไหนก็มีแต่ความเห็นแจ้ง จึงไม่จำกัดกาลไม่จำกัดเวลาไม่จำกัดสถานที่ อันนี้กรณีหมายความว่าฟังแล้วเข้าใจแล้วแล้วก็เห็นแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ นะอ่ะทีนี้อีกตัวอย่างหนึ่งหลวงพ่อก็เลยใช้เป็นประจำเพื่อเพื่อจะมาบอกโยมนั่นแหละไม่ใช่อะไรเรื่องการเห็นตัวเองนะ อ่าตอนนี้โยมลองปิดไฟก็ได้คนที่อยู่มืดอ่ะ แล้วก็หลวงพ่อก็จะอธิบายอย่างนี้ว่าเมื่อมีความมืดเนี่ยนะ เห็นไหมความมืดก็เป็นสิ่งถูกรู้เป็นสิ่งถูกเห็น ชัดเจนแต่เมื่อก่อนเนี่ยเราไม่เคยเข้าใจบอกว่าพอปิดไฟแล้วมืดตื้อๆไม่เห็นอะไร แต่ความจริงอ่ะยังเห็นอยู่เห็นอะไรก็คือเห็นความมืด แล้วในความมืดมันมีมีอะไรอยู่ก็มีตัวเราเห็นไหมตัวเราก็เป็นสิ่งถูกเห็นทั้งๆที่มืดจะตายไป อ่าแล้วก็เห็นตัวเราได้ว่าโอ้มืดตื้อๆแต่ก็ยังรู้ได้ว่า มีตัวเราอยู่ในห้องมืดอ่าความมืดก็มีอยู่ตัวเราก็มีอยู่ อ่าทีนี้ถ้าแยกเป็นเป็นแต่ละอย่าง ความมืดก็อย่างหนึ่งตัวเราก็อย่างหนึ่งอ่าเห็นไหมแต่มันก็อยู่ด้วยกัน แต่มีธรรมชาติอันหนึ่งที่ไม่ใช่มืดและก็ไม่ใช่ตัวเราอันนั้นก็คือ ธรรมชาติที่เรียกว่ารู้ตัวเรา ธรรมชาติที่รู้ตัวเราจึง ไม่เป็นมืดและก็ไม่ได้เป็นตัวเรา ถ้า เมื่อกี้ก่อนมืดเนาะก่อนปิดไฟเนาะอยู่ในที่สว่าง ธรรมชาติที่รู้ตัวเราเนี่ยไม่ได้เป็นความสว่าง เพราะความสว่างเป็นสิ่งถูกรู้ความมืดก็เป็นสิ่งถูกรู้ แต่ธรรมชาติที่รู้เนี่ยไม่ได้มืดและก็ไม่ได้สว่าง แล้วก็มาพูดถึงเรื่องตัวเราธรรมชาติรู้ ก็ไม่เป็นตัวเราเพราะเป็นสภาพธรรมะแต่ละอย่าง ถ้าโยมแยกแยะเป็นอย่างนี้เข้าใจอย่างนี้ ใจเลยว่าการพ้นทุกข์มันเป็นยังไง การพ้นทุกข์ก็คือเห็น เห็นทุกสิ่งทุกอย่างนะแต่ แยกได้ด้วยปัญญาว่า มันมันเป็นคนละอย่างกันนะก็หมายความว่าสภาพธรรมะที่เห็นได้ธรรมชาติสภาพธรรมะที่เห็นเนี่ย นะมันไม่เป็นสิ่งเดียวกันกับ สภาพธรรมะที่เป็นสิ่งถูกเห็น อย่างนี้เรียกว่ารู้จักแล้วรู้จักตัวเองตัวเองในที่นี้หมายถึงอย่างนี้เลยนะตัวเองในที่นี้คือรู้จักว่า ตัวเองคือเป็น ตัวเองที่เป็นธรรมชาติเห็นธรรมชาติรู้นี่นะ ตัวเนี้ย เป็นตัวที่พ้นไปแล้ว เมื่อพ้นไปแล้วมันก็จะไม่หลงไปติดไปเป็นอะไร มีสิ่งถูกรู้ถูกเห็นมากมายแต่มันรู้จักตัวเองเป็นอย่างดีแล้วว่าตัวเองเนี่ยคือไม่เป็นอะไร เพราะฉะนั้นเมื่อมีอารมณ์อะไรเกิดขึ้นมันก็ไม่เป็นอารมณ์มันก็เป็นแค่รู้อารมณ์นะ มันได้แต่รู้จักตัวเองแล้วมันไม่หลงแล้ว นะมันไม่หลงเพราะมันรู้จักตัวเองเป็นอย่างดีว่ามันไม่เป็นอะไรทั้งนั้นนะอะไรจะเกิดขึ้นรู้แล้วเห็นแล้วอะไรเกิดขึ้นรู้แล้วเห็นแล้วแต่ไม่เข้าไปเป็นแล้ว อันนี้คือความแบบ เขาเรียกว่ามันเหมือนกับมันแจ่มแจ้งอะนะเห็นแจ่มแจ้งจนกระทั่งไม่เข้าไปเป็น เพราะรู้ชัดรู้แจ้งว่ามันไม่ใช่สิ่งเดียวกัน อันนี้ที่หลวงพ่อพูดแบบนี้ก็เพื่อเหมือนกับว่าชี้บอกนำทาง ถ้าคนที่ไม่เข้าใจก็อาจจะเข้าใจเพิ่มคนที่เข้าใจแล้วก็อาจจะเข้าใจยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นอ่าเป็นอย่างนี้ นะถ้ายังไม่ชำนาญก็ลองไปทดลองทดสอบอย่างที่หลวงพ่อว่าเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะเข้าใจเอง นะหลายคนที่มีความเข้าใจจากการที่แนะนำอย่างเนี้ยแล้วก็เออเข้าใจขึ้นมา อ่ะทีนี้ใครจะถามอะไร
ครับก็โอ้โหหลวงพ่อวันนี้เพลิน เข้าใจแล้วครับแน่แน่เนี่ยรู้แล้วรู้แล้วว่ารู้แล้วเนี่ยยังไม่รู้เนาะ แต่ถ้ารู้แล้วแล้วก็ต้องละเนี่ยคือรู้ละคือไม่ต้องไปอะไรมากแต่วันนี้ผมจับประเด็นหลวงพ่อได้คือผมตั้งแต่รู้จักหลวงพ่อมาพร้อมกับพี่จอมเนี่ยระยะเวลาก็ไม่กี่เดือนนะครับ เพิ่งจะรู้ว่า แนวทางหลวงพ่อเนี่ยสอนให้ฆ่าตัวตายนะครับ บางคนเอาฆ่าตัวตายยังไง ก็คือให้รู้ตัวเองอะครับ ว่าตัวเราเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกรู้ถูกดูนั่นเอง ถ้าเราไม่รู้ตัวเองเราจะฆ่าตัวเองไปได้ยังไงเพราะนั้นสิ่งตัวนี้ครับเป็นสิ่งที่เราผมเนี่ย ยี่สิบปีไม่เคยคิดเลยว่าไอ้แค่มันเส้นมัน ยากปากข้อครับมันมันเราไปไปจากอื่นกับคนอื่นที่ว่าหลวงพ่อว่าแต่ต้นนะว่า เนี่ยเวลาไปสอนธรรมะใครเนี่ยเหมือนคนจะถือสอนคนที่มีอาวุธเพราะเขาจะไปไปฆ่าแต่คนอื่น แต่พอมาฟังเงี้ยในข้อสรุปว่าอืม พ่อสอนให้เราเนี่ยฆ่าตัวตายก็คือให้รู้ตัวเองของตัวเราเองนี่แหละในสิ่งที่ถูกรู้นั่นเองครับขอบคุณครับ
ครับกราบอนุโมทนาครับ ในส่วนที่ผมเห็นว่าเออเมื่อกี้ที่หลวงพ่อบอกให้ปิดไฟผมก็ปิดดูไอ้สิ่งความมืดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยครับมันก็เป็นสิ่งที่ถูกรู้ถูกดูเหมือนกัน ที่น่าสนใจก็คือว่า เรามักจะมีความคิดเห็นว่าอะไรก็ตามเนี่ย ไม่เคยคิดแบบนี้เลยครับมันมีแต่เรารู้ทุกอย่างเรารู้มืดเรารู้สว่างเรารู้ทุกอย่างแต่ว่าไอ้เราถูกรู้นี่ไม่เคยรู้ข้อนี้ครับที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ผมก็ลองหลับตาดูที่ว่าเออ สักเห็นแต่สักแต่ว่าเห็นนะครับถ้าผมเรียนอภิธรรมนั้นเขาบอกว่าบ้าใบ้บอดหนวกนี่ครับไม่มีทางหรอกบรรลุธรรมได้แต่ คำว่าตาบอดนะครับแต่ว่าความรู้สึกนี่มันไม่บอดหรือว่าเออขณะที่ตาเนื้อไม่เห็นนะครับแต่ไอความที่จะเห็นตัวเองหรือว่าเดินเหินไปไหนต่างๆเห็นตัวเราทั้งตัวนี้มันเห็นได้หมดนะครับมันไม่เกี่ยวกับอายตนะดังนั้นหลวงพ่อมาชี้ชัดตรงนี้เลยว่าตราบใดก็ตาม ที่ยังเป็นลักษณะของขันธ์ห้าเป็นสังขารธรรมทั้งหมดเนี่ยยังอาศัยอายตนะมันก็ทำให้มีความชัดเจนไปอีกว่า สิ่งที่เป็นอีกอย่างหนึ่งฝั่งตรงข้ามก็คือวิสังขารธรรมหรือสภาพธรรมะที่ไม่ปรุงแต่งนี้พ้นอายตนะมันก็ทำให้เรามีความชัดเจนเลยว่าเออธรรมะสองฝั่งสองซีกสองด้านมันแตกต่างกันยังไง ที่สำคัญที่สุดก็คือเราไม่เคยรู้อย่างนี้มาก่อนเลยครับถ้าไม่มีความ ความเมตตาของหลวงพ่อคือนั่นแหละที่ผมเข้าใจเลยว่ากัลยาณมิตรเป็นทั้งหมดของพรหมจรรย์แต่ก่อนผมไม่เข้าใจคำนี้อย่างลึกซึ้งเพราะว่าผมก็คิดว่าเออ อ่าเขาเรียกเหมือนกับว่าอะไรอ่ะมันเหมือนกับว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพอเรา มีกุศลที่ถึงพร้อมเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะรู้เองหรือว่าบางครั้งนั้นถ้าเราได้สะสมกุศลมาดีนะครับเดี๋ยวมันก็จะถึงเองก็มันมีความเป็นเราคิดอย่างนั้นทั้งหมดแต่ตอนนี้ก็มีความรู้เลยว่าเออถ้าไม่มีกัลยาณมิตรมาชี้บอกกันไม่มีทางถึงได้ครับกราบขอบพระคุณหลวงพ่อครับ
เออขออนุญาตนะคะจะเสริมคุณ พงษ์นิดนึงว่า เอ่อ งานงานที่เป็นไปเพื่อความแทงทะลุ ให้แจ้งในในสัจธรรมเนี้ยนะ มันเปรียบเหมือนกับการปิดตายิงธนูนั่นแหละ ทีนี้การปิดตายิงธนูเนี่ย ที่สำคัญเลยอะแรงอะมันก็สำคัญนะพูดถึงวิริยะแต่ที่สำคัญมากที่สุดคือทิศ คือเวลาถ้าเราปล่อยธนูไปแล้วมันไม่ถูกทิศอะ มันก็ยิงไปไหนก็ไม่รู้เนาะมันก็เสียแรงเปล่าไม่เข้าเป้า ทีนี้ กัลยาณมิตรผู้เดินทางมาก่อนทั้งหลายเนี่ย เป็นผู้ที่ ตาได้แจ้งแล้ว ก็จึงสามารถที่จะโค้ดหรือบอกกับผู้ที่ปิดตาว่า เอ่อ เดี๋ยวที่เล็งอยู่นั่นน่ะมัน มัน หย่อนไปตึงไปมัน ซ้ายอีกนิดลองดูซิขวาอีกหน่อยซิเอออันนั้นสูงไปหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือเป็นเป็นผู้ที่ปรับ เรื่องของทิศเนาะ แต่ว่าทางนี้ทั้งนั้นเนี่ย เวลาที่คน กัลยาณมิตรบอกเนี่ยเขาก็บอกตรงๆอ่ะแหละ แต่เวลาคนฟังเนี่ยเราปิดตาอยู่เนี่ยเราก็ เราก็เลื่อนไอ้ หัวธนูไปเนี่ยมัน เคลื่อนไปเคลื่อนมาอยู่อย่างนั้นนะมันก็มันก็เลยไม่ไม่ได้เข้าเป้าสักจริงๆสักทีหนึ่งอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นจริงๆอ่ะมันไม่ได้ต้องยิงหลายหลายดอกนะถ้าทิศมันถูกมันยิงทีเดียวมันก็เข้าเป้าเลยแหละ แต่ว่าเนี่ยที่สำคัญคือการจูนระหว่าง โค้ชหรือผู้บอก หรือกัลยาณมิตรผู้เดินทางมาก่อนกับ ผู้ที่กำลังยิงธนูที่จะเข้าเป้านี่แหละ มันต้องจูนตรงเนี้ยให้ให้มันฟังแล้วมันได้ยิน แล้วมันก็สามารถที่จะเอาตรงนั้นน่ะไปน้อมเข้าไปที่แขนเราที่เนื้อเราที่เรากำลังจะปล่อยธนูเนี่ย ถ้ามันจูนกันตรงนี้ได้แล้วมันสามารถซิงค์กันได้อ่ะ มันก็สามารถช่วยเหลือกันได้ ประมาณนี้ค่ะ
ครับผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่งว่าผมนั้นครับคือเป็นคนที่เหมือนกับแสวงหาความรู้ทุกอย่างเลยไม่เคยปิดกั้นเลยว่าความรู้นี้ไม่ดีไม่สนใจไม่ว่าจะเป็นความรู้เรื่องของ เรื่องของทางโลกเรื่องของการเงินเรื่องทุกอย่างนะครับเพราะผมถือว่ามันมีประโยชน์ แต่สิ่งหนึ่งนั้นตอนแรกผมพอผมศึกษาไปมาผมเข้าใจว่าศาสตร์ตะวันตกกับศาสตร์ตะวันออกเนี่ยมันสัมพันธ์กันโดยเฉพาะในเรื่องของพลังจิตเรื่องอะไรต่างๆ ผมก็ศึกษาสิ่งเหล่านี้มายาวนานมาก แต่ว่าประเด็นสำคัญก็คือผมไม่ได้ปิดกั้นเลยว่าเออผมศึกผมศึกษาไปเพราะผมมีความเชื่อแบบโลกโลกว่า ถ้าเรายังไม่ได้ดังหวังมีบางอย่างที่เรายังไม่รู้แม้จะเป็นพวกโค้ชทางการเงินพวกธุรกิจพวกอะไรต่างๆผมศึกษาหมด แต่ตอนหลังนะครับ มันใช่ไหมอะครับก็คือว่ามันกลายเป็นเสียเวลาเพราะว่ามันที่ผมรู้มานี่ครับที่ฟังมาทั้งหมดเนี่ยเป็นเรารู้ทั้งหมดเลยมันไม่เคยเราถูกรู้เลยตรงนี้ครับหลวงพ่อมาทำให้ผมมันเข้าใจว่าชีวิตที่เหลืออยู่นี่ครับศึกษาอะไรไปก็ศึกษาได้แต่ให้รู้ว่าเป็นสังขารขันธ์ที่ศึกษาพาไป แต่ว่าที่สำคัญที่สุดก็คือว่ามันจะเสียเวลา ไปทำไมล่ะแต่ก่อนผมต้องสนใจการเมืองทันสมัยรู้ทุกอย่างแต่ตรงนั้นมันประโยชน์หาใช่ไหมเพราะว่าชีวิตมันสั้นนัก ดังนั้นผมก็เลยเห็นประโยชน์ว่าเออมาสนทนาธรรมอย่างนี้มีประโยชน์มหาศาลครับกราบขอบพระคุณครับ
ที่ ขอเสริมโยมจรนะชัดเจนเนาะ ทุกคนเนี่ยพูด สภาวะคือลงที่เดียวกันหมดมันสอดคล้องกันหมดนะแต่เพียงว่าจริต ภาษาเราไม่เหมือนกันแต่ฟังแล้วคืออันเดียวกันเนาะ สิ่งที่ที่ถูกเห็นนั้นมันก็มีอยู่จริงนะ แต่ผู้ที่ไปเห็นนั้นมันก็ไม่มีนะ สิ่งที่เราถูกรู้น่ะมันก็มีอยู่แต่ผู้รู้นั้น มันไปหลงกับสิ่งที่ถูกรู้ในขณะนี้และก็เดี๋ยวนี้ อย่างกรณีถ้ามีการโต้เถียงหรือมีการที่คนที่โต้เถียงคือสัญลักษณ์ของผู้ที่ยังปรุงแต่งปัจจุบันหายไป แต่ก็ไปยึดปัจจุบันว่าเป็นเรา แต่ผู้ที่เห็นปัจจุบันมันหายไปแล้วมันไม่มีเราปัจจุบัน ก็จะทำให้รู้ว่าสิ่งนั้นมันก็เพียงแค่สภาวะหนึ่งที่กำลังปรากฏนะ เพียงแค่รู้เท่าทันนะ คนที่รู้เท่าทันเท่านั้นก็จะ ยุตินะอันนี้คือประโยชน์ของผู้ที่มีปัญญา อย่างวันนี้นะกับเมื่อวานวันนี้รู้สึกว่าจะธรรมะเป็นการสิ่งที่สอดคล้องเกื้อกูลเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ก็ขออนุโมทนาวันนี้ด้วยเนาะ
ทีนี้ โยมที่อยู่ด้านล่างเนี่ยนะ ยกมือแสดงตัวหน่อยก็ได้นะว่าที่ฟังมาเนี่ยเออ เข้าใจเพิ่มขึ้นยังไงไหมหรือว่ายังไงงงหรืออะไรเนาะ ต้องคุยนะเพราะว่าการคุยเนี่ยมันจะเกิดประโยชน์กับกับตัวของโยมเองอะแล้วก็ คนฟังก็ได้ประโยชน์ด้วยเป็นการเหมือนกับว่าทำให้เข้าใจอะไรบางอย่างเพิ่มขึ้น หรืออย่างที่หลวงพ่อยกตัวอย่างแบบนี้เออเข้าใจได้ไหมหรือไม่เข้าใจไม่เข้าใจยังไงอ่าเนี่ยลอง ขึ้นมาพูดคุยนะเป็นกันเองหมดแหละโยมไม่ได้มีอาจารย์ไม่มีลูกศิษย์หรอกเอาเป็นว่ากัลยาณมิตรดีกว่าเนาะอ่ามาพูดคุยกัน แล้วก็คุยกันเองไม่ต้องใช้ภาษาศัพท์ที่มัน ยากๆอะไรนะอ่าอันนี้เราก็ถือว่า มาคุยกันเพื่อให้เกิด สติปัญญา เชิญนะ
ขอ ตั้งกระทู้นิดหนึ่งนะ เพราะเรา ทุกคนเนี่ยก็คือทุกคนมีทั้งบัวมี หลายระดับเนาะ ผู้ที่ถามน่ะจะเป็นผู้ที่จะได้รู้เนาะเราไม่ต้องไม่ต้องกลัวว่ามีถูกหรือมีผิด เพราะผู้ที่พูดเราพยายาม ผู้ที่มีสติขนาดผู้พูดก็ไม่มีตัวตน ขนาดผู้ฟังก็ไม่มีตัวตนไม่มีคำว่าถูกไม่มีคำว่าผิดนะ นี่ก็เพื่อจะส่งเสริม นึกถ้าจำไม่ผิดมีภิกษุรูปหนึ่งพระเจ้าถาม บอกภิกษุว่านะอะไรอะไรนะชื่อสุภูติเอ๋ยเรื่อยเนี่ย ถ้าบอกการสนทนาธรรมนั้นแท้จริงแล้วมิได้มีการสนทนาธรรม ดังนี้ จึงเป็นการสนทนาธรรมที่แท้จริงมีใครเข้าใจความหมายนี้มั่ง ถามได้เฉย ก็ไม่มีผู้ที่พูดและสิ่งที่พูดแต่ก็ต้องอาศัยนะเพื่อให้ดึงศักยภาพของตัวตนออกมาให้เห็นสติคือขนาดนี้เดี๋ยวนี้ มีอะไรก็สงสัยถามพระอาจารย์ได้เนาะเพราะมีโอกาสน้อยมากอะที่เราจะได้มาได้คุยกันได้มาสนทนาธรรม
ถามส่วนตัวนิดนึงค่ะท่านพออยู่ที่ไหน
อ๋อท่านพลอย ตอนนี้ถ้าพูดเรื่อง ความจำสัญญาตอนนี้ก็อยู่ที่ลำพูนเนาะ เพราะถ้าสภาวะจริงมันก็ไม่มีที่อยู่
ค่ะค่ะค่ะอยู่ลำพูนค่ะโยมถามแค่นั้นละค่ะขอบขอบพระคุณค่ะ
โยมโยมแหม่มนี่ศึกษาแนวเซนหรือเปล่าว่าที่คุยมารู้สึกว่า โยมแหม่มจะ
อ๋ออยู่กลุ่มเดียวกับท่านในเซนในไลน์นั่นแหละค่ะ
คุยเรื่องจิตล้วนๆเลย อ๋ออ๋อใช่
คือโยมศึกษามา สารพัดเหมือนกันนะ ต้องบอกว่าสารพัดเนี่ย จนน่วมเลยแหละ ค่ะ
เขาก็ยกตัวอย่างเนาะอย่างกรณีผู้ที่บรรลุธรรมมันมีสองสำนักสำนักฉับพลันกับสำนักเนิ่นช้าเนี่ย มีอยู่สองฝั่งฝ่ายเหนือกับฝ่ายใต้มีการที่จริงอ่ะครูบาอาจารย์ท่านไม่มีตัวไม่มีตน อยู่แล้วเนี่ยแต่ตอนนี้ลูกศิษย์เนี่ย มาได้อ่านอาจจะไม่เข้าถึงสภาวะเรื่องของกาลามสูตรนะมันต้องเชื่ออาจารย์ไม่เชื่อสิ่งที่เราพูดแม้กระทั่งอาจารย์พลอยพูดมันต้องเชื่อนะเพราะ มันเชื่อไม่ได้เพราะทุกสิ่งที่ปรากฏล้วนเป็นของไม่แน่นอนนะมันเชื่อถือไม่ได้นะ แต่เมื่อใดผู้ที่สังเกตนะเห็นสภาวะที่ปรากฏ เห็นความไม่เที่ยงคำว่าไม่เที่ยงจากตำราไม่เที่ยงจากคัมภีร์ กับไม่เที่ยงแบบรู้อย่างเงียบๆสภาวะนั้นก็มีอยู่แล้วโดยไม่ต้องอ่านหนังสือตัวอักษร โดยที่เราไม่ต้อง ฟังอาจารย์พูดมันก็มีอยู่แล้วนะผู้ใดที่มีสติที่แบบสัมมาทิฏฐิคือเห็นสภาวะเกิดดับ เบื้องต้นของความเกิดดับก็คือไม่เที่ยงนะเบื้องต้นของความเกิดดับคือเสื่อมสลาย สูงสุดก็คือเบื้องต้นของความสูงสุดคือบังคับบัญชาไม่ได้เนี่ยท่านจะเน้นว่าใช่เราหรือเปล่าพยายามให้ออกจากตัวเราเนี่ย งั้นผู้ที่มีปัญญาก็จะใช้จิตนะเขาเรียก ธรรมะธาราที่ไหลออกมาจากจิตเป็นจิตที่พูดโดยสภาวะเขาเรียกภาษาสภาวะล้วนๆน่ะ มันจะเป็นการสื่อเขาเรียกจิตสื่อจิตคือผู้รู้รู้รอบโดยไม่มีตัวตนเข้าไปพูดก็จะผู้ฟังก็ไม่มีตัวตนเข้าไปฟัง ก็จะทำให้บรรยากาศนะ เกื้อกูลเกื้อหนุนนะคนที่ไม่เคยฟัง ก็จะได้เข้าใจ แล้วก็จะเริ่มค่อยๆซึมทีเล็กทีละน้อยนะอันนึงบอกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่มีประโยชน์นะ แต่ก่อนอาตมาก็เคยนะนะอาจารย์ก็ถามว่า มีใครจะถามไหม ตอนนั้นน่ะตอนนั้นเราขาดสติเราไม่กล้าถาม ตราบใดถ้ายังมีคำว่าอัตตาตัวตนมันมีคำว่ากลัวนะ ใครเข้าไปกลัวให้ดูตัวเนี้ยสภาวะนั้นเห็นไหมใครเข้าไปกลัว กลัวที่จะถามอะไร ถ้าไม่ถามเราก็ดูสภาวะขนาดนี้เดี๋ยวนี้ว่า จะถามอะไรดีเนาะเห็นตัวสงสัยหรือไม่ตัวเนี้ยให้ดูตัวนี้เลยเนี่ยเห็นไหมผู้ใดเป็นผู้เห็นนั่นแหละคือสภาวะที่ท่านเห็น อย่างแท้จริง อนุโมทนานะ
ครับก็อันหนึ่งนะครับผมเคยทุกท่านเคยได้ยินไหมครับว่าพุทธเจ้าตรัสว่า บุคคลเหมือนไฟไหม้ศีรษะครับ นั่นหมายความว่าเราทุกคนอ่ะ ชีวิตเนี่ย ความตายเป็นของไม่ยั่งยืนใช่ไหมครับแต่ความตายเป็นของยั่งยืน ซึ่งคำว่าตายเนี่ยนะครับหรือฆ่าตัวตายตัวตายบางทีตายเรามีอยู่สามอย่างหนึ่งตายจากสมมุติไอ้ตายแต่ละขณะจิตก็คือตายเนี่ยเห็นได้ยินได้กลิ่นรสแต่ละคำอ่ะตายไปละ ส่วนตายสมมุติเช่นในเพลินตายในชาตินี้ชาติต่อไปเป็นใครเราไม่รู้ ส่วนตายที่แท้ๆคือนิพพานที่เขาว่าตายไปแล้วไม่กลับมาเกิดอีก ตรงเนี้ยผมบอกเลยว่าเป็นหน้าบ้านหน้าเป็นหน้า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 หวนคิดเหมือนกันนะครับว่า อ่าคนเราเนี่ยอย่าลืมว่าเรารู้วันเกิดแต่ไม่รู้วันตาย ใครจะรู้ได้ว่าพรุ่งนี้เราจะมีลมหายใจสมมุตินะครับสมมุติ อ่ามีท่านหนึ่งลุกถามคำถามหลวงพ่อวันเนี้ยและเข้าใจคำตอบว่าไอ้สิ่งที่เขาเข้าไปรู้ว่าสิ่งที่ถูกรู้เนี่ยอะไรเนี่ย บุคคลนั้นพี่จอมที่บอกว่า ถ้าพอให้ผมตายเนี่ยชาตินี้ผมก็ไม่เสียดายอันเนี้ยผู้เนี้ยชื่อว่ามีทรัพย์ละ ส่วนบุคคลที่ไม่ได้ใกล้ไม่ได้ถามเนี่ยครับ อย่าลืมนะครับว่าสังสารวัฏข้างๆไกลแล้วก็ มันมันอย่าประมาทนะครับเพราะว่า เทวทูตหรือคนที่ ความตายอยู่หลังเราทุกเสี้ยววินาทีครับ และอีกอย่างหนึ่งผมบอกเลยว่าถ้าเราเข้าใจของ โลกของสังขารขันธ์ที่หลวงพ่อบอกบ่อยๆเนี่ย จะเห็นไหมครับว่าทุกท่านมักจะเริ่มเริ่มย้อนตรงข้ามกับโลกภายนอกคือว่าคนโลกภายนอกนะครับจะมักจะกลัวความตาย นะครับ ก็คือแต่ตรงข้ามบุคคลที่เข้าใจมีปัญญาก็รู้สึกว่าอืมไอ้การเกิดเนี่ยน่ากลัวกว่าการตายนะ พอเกิดมาก็ทุกข์อีกก็โดนสังขารสังขารขันธ์มันหลอกอีก เหมือนผมนะครับเดินมาก็โดนโดนเบ็ดหลอกแล้วหลอกอีกซึ่ง ถ้าไปดูบทสวดก็ว่าเป็นของหนักเนิ่นแล้วก็เป็นเครื่องที่เบื่อหน่ายและหน่ายแต่ตัวเนี้ยครับก็ต้องอาศัยในการสนทนาธรรมนี่ครับผมมีความแสดงความเห็นครับขอบพระคุณครับ
ก็ขอเสริมนิดนึง คราวก่อนที่คุยกับพวกเราเนาะ ที่ว่ามี ลูกสาวช่างทอผ้าคนหนึ่ง พระพุทธเจ้าก็นั่งรอรอว่าเนี่ยท่านรู้แล้ววาระจิตว่าเนี่ยผู้เด็กผู้หญิงคนเนี้ย จะได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน ไม่ได้โสดาบันมากนะโสดาบันผลเลยเนี่ย พระพุทธเจ้าก็นั่งเงียบทุกคนก็จะเงียบหมดนะพอถึงเวลา ลูกสาวช่างทอผ้าสาวน้อยผู้นี้ก็เดินมาถึงเนี่ย พระเจ้าก็ถามว่าเธอมาจากไหน แล้วเด็กคนนี้ก็ตอบพระเจ้าว่าไม่รู้นะ ตอนนี้ก็ถามอีกเอาแล้วเธอจะไปไหน แกก็ตอบก็ไม่รู้อีกเนี่ย แล้วตอนที่เธอเธอยืนตรงนี้เธอรู้ไหมแกบอกว่ารู้ ก็หมายความว่า เธอมาจากไหนก่อนที่เธอจะมาเนี่ยก็คือมันว่างอยู่แล้วนะคือทุกสิ่งที่เป็นอดีตเป็นเรื่องสิ่งที่ปรุงแต่งเป็นสิ่งที่เป็นความคิด นะเป็นเรื่องอดีตนะก็เหมือนจิตนะ จิตมันไม่ไปอดีตแล้วนะ ตราบใดถ้ายังปรุงแต่งอยู่ก็จะไม่เห็นปัจจุบัน เมื่อใดผู้ใดที่ยังดำรงปัจจุบันขณะนี้เดี๋ยวนี้มันไม่มีเรานะ ก็จะไม่ไม่รู้เราไม่ไม่สนใจและอดีตไม่มีแล้วคืออยู่ปัจจุบันนะเธอมาจากไหนก็บอกไม่รู้นะเพราะมันดับไปแล้วเราไม่ดำริขึ้นมาอีกนะแล้วเธอจะไปไหน สิ่งที่มาไม่ถึงท่านก็ไม่ดำริไม่ไปหลงเกิดกับสิ่งที่ปรากฏไม่ไปหลงเกิดว่าอะไรเกิดขึ้นก็ไม่ดำริเพราะอยู่ปัจจุบัน ตอนนี้ก็ถามว่าแล้วเธอรู้ไหมว่า ผู้ที่ยืนเนี่ยใครยืนเนี่ยก็บอกรู้นะคำว่ารู้คืออยู่กับรู้เนาะ รู้แม้กระทั่งปัจจุบันนั้นก็ไม่มีเรา ว่างสามมิติเลยตั้งแต่ ก่อนจะมาแล้วก่อนจะไปก่อนที่จะมามันก็ว่างอยู่แล้ว ก่อนที่จะไปมันก็ว่างอยู่แล้วแต่สิ่งที่มันไม่ว่างเพราะว่าเพราะเราไม่รู้เราเป็นผู้ปรุงแต่งเราเป็นผู้ที่หลงไปกับสิ่งที่เป็นสังขารทั้งหลาย ผู้ที่ไม่ไม่หลงไปตามสังขารมันก็จะเข้าสู่จุดจุดหนึ่งที่ว่า ขนาดนี้ เดี๋ยวนี้ก็ไม่มีเราเนี่ยแต่ถ้าเป็นทางเต๋านะ คือ ลัทธิแต่ละลัทธิเนี่ยคือจุดเดียวกันเนี่ย เป็นสภาวะสภาวะหนึ่งนะ เต๋า เขาใช้คำว่าวิถีแห่งอมตะอย่างที่พระอาจารย์ออสพูดอ่ะมันเป็นสิ่งเนี้ยที่อมตะเนี่ย ถ้าเซนนี่ก็เรียกว่าเป็นวิถีแห่งความว่างที่ไร้ ทางไปถึงเนี่ย ถ้าเป็นวิถีแห่งพุทธเพราะเราคือวิถีสู่ความหลุดพ้น จากการตื่นรู้เนี่ยคือไม่เอาตัวรู้มาเป็นรู้ของเรารู้เป็นของรู้แต่รู้ไม่เป็นของเรา แต่ที่เราพูดมาทั้งหมดจุดที่ว่าจะเป็นเต๋าก็ดีเซนก็ดีพูดก็ดี ทั้งหมดนี้คือ คือจุดหมายเดียวกันทั้งหมดนะการอนุโมทนาเนาะ